สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ I am Ekka Channel ครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้มีข่าวอะไรกันบ้าง ติดตามชมกันได้เลยนะครับ ระทึกครูสาวมุกดาหารสู้โจรด้วยมือเปล่าครับ หลังผู้ร้ายงัดบ้านพักครูเก่าทรุดโทรมหวังปล้นทรัพย์นะครับ มีรายงานข่าวครับ ครูสาวจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเจอเหตุสุดระทึกครับ ผู้ร้ายงัดบ้านพักครูนะครับ หลังเก่าที่เป็นทรุดโทรมมากๆเลยหวังที่จะปล้นทรัพย์ครับ แถมมีอาวุธมีดอันตรายถึงแก่ชีวิตด้วยนะ โชคดีที่ร้องสุดเสียงครับ และต่อสู้กับคนร้ายเองจนภารโรงและผู้ปกครองเข้ามาช่วยครับ ล่าสุดเข้าแจ้งความแล้วแต่คดีไม่คืบหน้าครับ ต้องรอถึง หนึ่ง สัปดาห์ครับ ซึ่ง ก็มีความหวาดกลัวที่คนร้ายจะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกนะครับ เมื่อวันที่ สาม ตุลาครับ Facebook คุณกนกวรรณรองเมืองครับ ครูสาวของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหารครับ ได้โพสต์เล่าเรื่องสุดระทึกหลังตนเองนั้นอาศัยอยู่ในบ้านพักครูครับ แต่กลับถูกโจรพร้อมอาวุธมีดบุกเข้าบ้านพักครูอย่างง่ายดาย เหตุประตูหน้าต่างบ้าน อยู่ในสภาพ ที่ถูกงัดนะครับผมนะ เนื่องจากเป็นบ้านเก่าแล้ว แล้วก็อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมมากครับ โดยมีภารโรงและผู้ปกครองช่วยให้รอดชีวิตอย่างหวุดหวิดนะครับ เนื้อหาโพสต์มีอยู่ว่าเมื่อประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ เรากำลังอาบน้ำเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ได้ยินเสียงคนมา เรียกว่ามีคนอยู่ไหม ตอนแรกไม่ได้ตอบ จนเสียงเข้ามาใกล้จนถึงประตูหลังบ้านเราก็เลยถามว่ามีอะไร เขาตอบว่า เขาตอบกลับมาว่าขอเงินหน่อยไม่มีค่ารถกลับบ้านไปหาเมีย เราเลยตอบไปว่าไม่มีเงิน เรารู้สึกไม่ไม่ปลอดภัยนะครับ เลยโทรตามภารโรงให้มาดูหน่อย ระหว่างนั้นเขาก็เดิน เดินจากหลังบ้านมาหน้าบ้านครับ พยายามพังประตูบ้าน เราโทรหาพี่มิก พี่มิกบอกให้เราขึ้นไปบนบ้านแล้วล็อกห้องเปิดเปิดหน้าต่างร้องให้คนช่วยนะครับ เราวิ่งขึ้นไปหน้าบ้าน เราวิ่งขึ้นไปบนบ้านครับ พยายามล็อกห้องนอน แต่มันล็อกไม่ได้ เรารีบไปเปิดหน้าต่าง ตะโกนสุดเสียงให้คนเรียกมาช่วยนะครับผม ช่วยแน่ ช่วยแน่ ใช่ไหม ช่วยแน่ ช่วยแน่ แปลว่าช่วยหน่อย ช่วยหน่อยนะ นะครับ ช่วยครูเอิงหน่อยนะครับ โจรงัดบ้านครู จังหวัดจังหวะที่เราหันไปเพื่อที่จะพยายามล็อกประตูอีกครั้งครับ คนร้ายได้ขึ้นมาในห้องนอนห่างจากเราไม่ถึงก้าวนะครับ ในมือ มีมีดด้วยพุ่งเข้ามาที่จะทำร้ายเรา เราตกใจมาก เราตัดสินใจกระโดดเข้ากอด คนร้ายนะครับ ไม่ให้คนร้ายสามารถทำร้ายเราได้ ภารโรงมาถึงพอดีครับเราร้องบอกภารโรง ว่า มันมีมีดนะระระหว่างนั้นเราก็สู้สุดใจครับ แล้วพยายามกอดคนร้ายไว้ พยายามดันให้เข้ามุมแล้วกดข้อมือไม่ให้เอามีดมาแทงเราได้นะครับภารโรงกับลุงไก่ขึ้นมาช่วย ผู้ปกครองนักเรียนก็มาช่วย ทุกคนอยู่ใน ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนจนตำรวจสายตรวจมาครับตอนนี้คนร้ายหนีไปนะครับหวังว่าตำรวจคงจะตามตัวได้เพราะตอนนี้สภาพจิตใจแย่มากแย่ที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลยขอบคุณที่ไม่ตายนะครับ